หน้าเลย
ได้ตลอดเลยอ่ะ
รางวัลจะเป็นหูฟัง
ใครอ่ะ
โอ้โห
เนี่ยได้รางวัล
นะครับ ตรงนี้ก็ได้
มึงถ่ายรูปแค่เนี้ยมึงได้รางวัล
ไม่นี่ยังไม่ส่ง snap movie เลยคือผมไม่ส่ง
ส่ง
ไม่ส่งเนี่ย
เออ
ไม่ส่งเลยอ่ะ
อันนี้ไหมสี่รูป
โอ้แต่นี้กูส่งกูจะได้ก่อน
โอ้
ถ่ายได้เหรอ
รูปพาโนรามาเนี่ยหัวขาดได้เหรอ
ไม่ใช่นะผิดแล้ว
รู้บอกมันพูดอะไร
ให้รางวัลด้วยโดนถ่ายอ่ะ
เกี่ยวไหม
ก็มีสี่โหมดนะครับ ทั้งพาโนรามาทั้ง timelapse Snap Movie เนาะแล้วก็อีกรางวัลหนึ่งพิเศษก็คือรูปที่ถูกใจ
อันไหนอะรูป
ก็คือ landscape ไม่รู้ใครถ่าย
ของพี่แอม
พี่แอมครับ
พี่แอมไม่มาครับ
ยังไม่มา พี่แอมไม่รับค่ะ พี่แอมไม่รับ
พี่แอมไม่อยู่
ให้พี่นุ้ยยืนตรงกลางแล้วกันเนาะแล้วก็อีกสองท่านประกบด้านข้าง
พี่แอมไม่อยู่ครับ
ตลอดอ่ะพวกนี้
โอเคครับ
ใครอยู่
หนึ่งสองสามอีกคนนึง
อีกคนนึงอีกคนนึงใคร
อันนี้ครับ
เอาครับ เอาไม่เข้าแล้วครับ
อันนี้ใช้ A A A เจ็ด ถ่ายหรือเปล่า
ถ่ายรูปเป็นที่ระทึกหน่อยนะคะ ที่ระทึกหน่อยค่ะ
กล้องนี้ก่อนนะคะ
ตอนนี้ตอนนี้ก่อน
นะหนึ่งสองสามรูปหนึ่งค่ะหนึ่งสองสามขอวิดีโอหน่อยนะ snap snap อ่ะโบกไม้โบกมือค่ะ โอเค
เดี๋ยวขอให้ขอกล้องสื่อมวลชนนิดนึงครับ
ค่ะกล้องสื่อมวลชนค่ะ
กล้องไหนครับกล้องสื่อมวลชนนะครับ
มีแฟลชด้วยกล้องนี้เลยค่ะ
โทษนะ
มีใครถ่ายไหมครับหมดแล้วเหรอ
ได้
น็อตขออ่าน็อตน็อตถ่ายน็อตถ่ายแล้วส่งครับไปพี่ก็ไปขาแล้วเลย
ขอหน่อยนะครับหนึ่ง
ขาหนึ่งสอง
ขอบคุณครับ
อย่างนี้อย่างนี้ไหนๆมาถึงนี่ยังมีรางวัลปลอบใจให้ทุกคนนะคะเพราะวันนี้เห็นทุกคนตั้งใจมากเลยพี่วินัยแจกรางวัลเลยค่ะ
ตบมือตบมือตบมือเร็ว แจกเลนคนละตัวอุ้ย
พี่วินัยค่ะ
แจกเลนแจกเลนฟิกคนละตัว เป็นลม
เวลาเวลาแจกนี่เวลาแจกอะทำอย่างนี้จับก่อนจับแล้วแบบช่วยช่วยขายด้วยนะคะเอาใหม่เอาใหม่ช่วยทำยอดเยอะๆเอาใหม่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 แจกแจกไหนไหนอันนี้แจก
อันนี้นี่เลยนี่เลยให้น้องๆก่อนเลยค่ะ
ช่วยอะไรช่วย
ไปห้องน้ำ
อันนี้จะบอกว่า
ช่วยขายเยอะๆนะครับพี่จ๊อบ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเปิดมานะวันอังคารที่ได้รับออเดอร์
ขอบคุณครับ เสียอะไร
เยอะ
ครับ
พูดนะคะ
ครับ
ตาแบบว่าเซ็กซี่เจ้านายรู้หมด
ไปดูนะทำไมไม่ใช้ไอโฟน
ใส่ของขวัญ เป่ารถรอบร้อน
อ้าวได้เลยพี่
ฉันประท้วงว่าฉันไม่ได้ส่ง พอไหมคะ อีเจโต้ฉันจะประท้วง เพราะว่าไม่มีใครได้ส่งเพราะว่าเครื่องส่งไม่ได้
ถูกไหมคะ
ส่งไม่ผ่านไม่ใช่มันส่งไม่ได้
รถจอดอยู่ด้านล่างขอบคุณนะคะ